รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันที่ 26 มีนาคม ยิ่งเวลางวดใกล้ปิดฤดูกาลมากเท่าไหร่หนึ่งในผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่อนาคตตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามมากที่สุดนั่นก็คือลุค ชอว์ฟูลแบ็กที่อายุกำลังจะเข้าเลข 3 ในไม่กี่เดือนข้างหน้า ปัญหาหลักๆของชอก็อย่างที่แฟนบอลปีศาจแดงรู้กันดีนะครับว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่เปราะบางบาดเจ็บง่ายบาดเจ็บบ่อยและบาดเจ็บไปแต่ละทีก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวกลับมาที่ค่อนข้างนานรอบล่าสุดของการบาดเจ็บถูกแซวกันด้วยซ้ำว่าช่องว่างของเวลาที่หายไปจากการไม่ได้รับใช้ทีมส่งให้กระทั่งบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมที่ย้ายมาเมื่อปี 2020 อันเป็นเวลาหลังลุค ชอย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนานถึง 5-6 ปีแต่กลับสะสมยอดการลงสนามแซงหน้าลุค ชอไปไกลแล้วไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าลุค ชอเป็นผู้เล่นระดับชั้นนำหากมองที่เรื่องของทักษะความสามารถทางการเล่นแค่อย่างเดียวแต่การที่เจ้าตัวไม่มีสภาพร่างกายที่พร้อมจะถูกใช้งานได้อย่างต่อเนื่องกลายเป็นพรสวรรค์ทางฟุตบอลที่มีนั้นไร้ความหมายเนื้อหาจากรายการ The Devil Advocate จากสถานีวิทยุ BBC Manchester มีความคิดเห็นของแกดดิงวอเตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ที่เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะต้องมีการปล่อยผู้เล่นในช่วงหน้าร้อนนี้ที่ยังไงก็ต้องปล่อยแน่ๆหนึ่งในนั้นก็คือลุค ชอที่ทางแกสดิงวอเตอร์ระบุว่าไม่ใช่เพราะไม่เก่งแต่การลงเล่นไม่ได้ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่มีความหมายเขาไม่สามารถลงเล่นหรือเป็นตัวเลือกใช้งานได้และเขาควรต้องย้ายออกไปในหน้าร้อนนี้แต่ผมไม่ได้จะตำหนิเขากับเรื่องบาดเจ็บนะตัวอย่างเช่นฟิลโจนถ้าเขาไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและเล่นได้ปกติสามารถลงได้ตลอดเขาคงเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมได้เช่นเดียวกับลุค ชอเขาเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่อาการบาดเจ็บคือตัวแปรขัดขวางและผมมองว่าเขาคือหนึ่งในคนที่ควรย้ายออกไปในช่วงหน้าร้อนนี้เหตุผลเพราะสภาพร่างกายของเขาส่วนอีกคนที่ผมคิดว่าเหมือนกันแม้จะยากกับการต้องพูดชื่อแต่ผมคิดว่าลิซานโดร มาร์ติเนสด้วยเหตุผลไม่ต่างกันเลยนั่นคือถ้าคุณได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยๆแบบนี้มันจะต้องถึงจุดหนึ่งที่คุณไม่ควรต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำซากอีกต่อไปได้แล้วเราไม่สามารถปล่อยให้วัฒนธรรมเรื่องนี้ดำเนินต่อไปและผมเสียดายนะเพราะทางลุค ชอและลิซานโดร มาร์ติเนสเป็น2ผู้เล่นที่ผมก็ชื่นชอบไม่แพ้กันหากสังเกตให้ดีๆจะเห็นว่าความคิดเห็นของแกดดิงวอเตอร์นั้นไม่ได้มีอคติอะไรกับผู้เล่นทั้งสองคนนะครับหากแต่มันเกิดจากเหตุและผลที่มีน้ำหนักน่ารับฟังนั่นคือเรื่องของปัญหาสภาพร่างกายของตัวนักเตะเองที่ให้ความมั่นใจกับคนทำทีมไม่ได้ว่าจะสามารถคาดหวังต่อเนื่องในการใช้งานได้แค่ไหนอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กหรือบางก็อาจจะมองว่าปัญหาสภาพร่างกายนักเตะหรือผู้เล่นบาดเจ็บก็เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ความผิดของนักเตะขนาดนั้นหรือเปล่าแน่นอนว่าคำตอบก็อาจบอกว่าใช่แต่ไม่ใช่ซะทั้งหมดเพราะในอีกมุมหนึ่งนั้นมันย่อมสะท้อนถึงระเบียบวินัยการใช้ชีวิตส่วนตัวนอกสนามบางส่วนที่อาจมีบางอย่างที่ถูกละเลยไปเลื่อยไปจนถึงวินัยการดูแลตัวเองของผู้เล่นที่อาจมีข้อผิดพลาดบางประการเมื่อถึงจุดหนึ่งการที่ในทีมมีผู้เล่นชุดใหญ่เพียบพร้อมด้วยความสามารถแต่ลงสนามไม่ได้โค้ชใช้งานไม่ได้ยอมเป็นปัญหามากกว่าผลดีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับผู้จัดการทีมเองที่อยู่ในสถานะจะเดินหน้าก็ไม่เต็มที่เพราะมีผู้เล่นเจ็บเป็นปริศนาให้คิดตลอดว่าจะเดินแผนงานเสริมทีมตำแหน่งไหนอย่างไร พูดง่ายๆว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการเดินงานตลาดด้วยไม่มากก็น้อย ยกตัวอย่างตอนที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปยืมเซร์คิโอ เรกิลอนมาใช้งาน เพราะเวลานั้นทีมขาดแบ็กซ้าย แล้วจากนั้นเมื่อตลาดเดือนมกราคมเปิดทำการปรากฏว่า ทีมแพทย์วินิจฉัยสภาพร่างกายผู้เล่นผิด จนผู้จัดการทีมก็เข้าใจว่าชอกำลังจะกลับมาแล้ว จะมีการส่งเรกิลอนกลับไปท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่ต่อมากลายเป็นว่าชอก็ยังกลับมาลงเล่นไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อการทำงานของผู้จัดการทีมอย่างชัดเจน นอกจากนี้เคสของลุคชอยังต้องไม่ลืมด้วยว่าเจ้าตัวมีสถานะ senior ในทีม ที่หมายถึงรับค่าเหนื่อยในระดับต้นๆของสโมสร การเสียค่าใช้จ่ายให้กับบุคลากรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ยังไงก็ไม่ใช่สิ่งที่คนเป็นหัวหน้าองค์กรต้องการ ยิ่งปัจจุบันปีศาจแดงมีปัญหาเรื่องสภาพทางบัญชีที่สุ่มเสี่ยง และมีการลดรายจ่ายมาตลอด หน้าร้อนนี้จึงน่าสนใจครับว่าพวกเขาจะจัดการกับเคสลุคชอนี้อย่างไร ขณะที่ความเคลื่อนไหวในส่วนของโปรเจกต์สนามใหม่ของปีศาจแดง มีอัปเดตเรื่องความเป็นไปของชื่อสนามแห่งใหม่ ที่อาจเป็นการขายสิทธิ์ชื่อสนามให้กับสปอนเซอร์ที่สนใจ โดยสกายสปอร์ตอ้างอิงจากบริษัทและประเมินมูลค่าอิสระที่ทำการประเมินว่า หากปีศาจแดงเลือกทางนี้จริงๆ พวกเขาอาจได้เม็ดเงินระดับ 15-20 ล้านปอนด์ต่อปี เนื่องจากสนามใหม่นั้นมีความจุระดับแสนที่นั่ง อันถือว่าสูงสุดในประเทศอังกฤษ จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักลงทุนที่สนใจอย่างไม่ต้องสงสัย โดยการวิจัยตลาดบ่งชี้ว่าขนาดสโมสรและการเข้าถึงในด้านต่างๆทั่วโลกของแมนยูไนเต็ดจะช่วยพวกเขาประสบความสำเร็จในแนวคิดการขายสิทธิ์ชื่อสนาม ที่จะได้มูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี้สกายสปอร์ตยังได้อ้างอิงด้วยว่าข้อมูลที่พวกเขามีระบุชัดว่า นับตั้งแต่ที่ปีศาจแดงได้แถลงยืนยันความชัดเจนเรื่องโปรเจกต์สนามแห่งใหม่ พวกเขาก็ได้รับความสนใจในด้านการร่วมลงทุนและการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นอย่างมาก และเพราะการนี้เองที่มีบางส่วนบ่งชี้ว่าทำไมเมกะโปรเจกต์มูลค่าระดับ 2,000 ล้านปอนด์นี้ถึงไม่ต้องใช้เงินจากรัฐบาล ทั้งนี้ทางแมนยูไนเต็ดเองได้มีการทำการบ้านเรื่องพวกนี้มาจากเรอัลมาดริดที่ทำการปรับปรุงสนามซานติอาโกเบร์นาเบลใหม่และทำให้ราชันชุดขาวมีรายได้เพิ่มขึ้นระดับ 103% สุดท้ายตามเนื้อหาในข่าวยังระบุด้วยว่าปีศาจแดงเปิดกว้างเรื่องการขายสิทธิ์ชื่อสนามซ้อมหรือฐานบัญชาการแคริงตันด้วยเช่นกัน เนื่องจากสนามซ้อมที่จะปรับปรุงใหม่นี้มีกำหนดแล้วเสร็จอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 31 กรกฎาคมครับรอบวันที่ผ่านมายังมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจเกี่ยวกับเจดอนซานโชที่เรื่องราวอนาคตไม่ชัดเจนเลยว่าจะยังไงต่อไป โดยล่าสุดนี้เป็นสื่อฝั่งเยอรมันที่ร่วมลงมาเล่นข่าวนี้ด้วย ตามอ้างอิงของบิลระบุว่าตัวของซานโชนั้นมีความต้องการส่วนตัวที่อยากจะย้ายกลับไปบุนเดสลีกาเยอรมัน และปลายทางที่เขาต้องการก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรที่เขาแจ้งเกิดขึ้นมา แต่ปัญหาสำคัญที่บิลรายงานว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดที่ดิวย้ายกลับดอร์ทมุนด์รอบที่ 3 จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ นั่นคือฐานค่าเหนื่อยที่ซานโชรับอยู่ในปัจจุบันนั้นสูงกว่าเพดานปกติของทางเสือเหลืองมากเกินไป อีกทั้งค่าตัวย้ายทีมแม้จะเป็นแค่ราวๆ 25-30 ล้านปอนด์แบบถูกสุด ก็ยังถูกประเมินว่าน่าจะแพงเกินกำลังของทางเสือเหลือง ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของซานโชจะลงเอยในรูปแบบไหน ต่อที่ประเด็นข่าวลือเรื่องขาออกช่วงหน้าร้อนของปีศาจแดง ปรากฏรายงานของแกรมเบลลี่ที่อ้างข่าวความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียบางแห่ง ที่อยากทำดีลดึงอังเดลนาน่าไปเล่นที่ตะวันออกกลาง และที่สำคัญในเนื้อหาข่าวยังระบุด้วยว่า ตัวนักเตะเองก็เปิดกว้างกับการตัดสินใจย้ายทีมสอดรับกับข่าวที่ว่าผลงานของโอนาน่านั้นดูจะไม่เข้าตา และไม่ถูกใจรูเบนอโมริมมากนัก หลังได้ร่วมงานกันมา 4-5 เดือน และตัวกุนซือวัย 40 ปี มีความปรารถนาอยากเปลี่ยนคนรับหน้าที่ตรงนี้ในช่วงหน้าร้อนนี้ โดยมีชื่อของเซเนลลาเมนในด่านของโรยัลอันเวิร์ปเป็นหนึ่งในชื่อที่สื่ออ้างว่าปีศาจแดงให้ความสนใจอยู่ นอกจากนี้ก็จะมีชื่อของลูกัสเชวลีเยผู้รักษาประตูของสโมสรลิวในลีกเอิงฝรั่งเศส ที่เป็นประตูในนิยามตัว shot stopper อีกคนที่อยู่ในข่าวสำหรับโอนาน่านั้นปัจจุบันอายุ 28 ปี อยู่กับปีศาจแดงเป็นฤดูกาลที่ 2 หลังย้ายมาจากอินเตอร์มิลานช่วงหน้าร้อนปี 2023 แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาผลงานของเขาค่อนข้างถูกวิจารณ์หนักมาโดยตลอด โดยเฉพาะประเด็นเรื่องทักษะสำคัญของตำแหน่งอย่างการเซฟประตู ที่เจ้าตัวมักไม่มีช็อตเซฟปาฏิหาริย์ให้เห็นมากนักเมื่อเทียบกับมาตรฐานของ DKR คนเก่า อีกทั้งโอนาน่าเองยิ่งเล่นยิ่งเริ่มแสดงให้เห็นถึงข้อผิดพลาดส่วนบุคคลง่ายๆอยู่หลายครั้ง ส่งผลให้เกิดภาวะความรู้สึกไม่มั่นใจของแฟนบอลปีศาจแดงที่มองว่า พวกเขาวางใจอะไรในตัวมือหนึ่งคนนี้ไม่ได้มากนักอย่างที่ควรต้องเป็น โดยอังเดลนาน่าลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้ว 91 เกม เสียประตูไปมากถึง 136 ลูก เก็บคลีนชีทได้เพียง 22 เกมเท่านั้น ด้วยผลงานดังกล่าวนี้จึงไม่แปลกถ้าจะมีข่าวว่ารูเบน อมริมอยากจะเปลี่ยนคนทำหน้าที่เฝ้าเสา แต่ในอีกบางรายงานของแมนเชสเตอร์นิวก็ถือว่ามีความน่าสนใจเช่นกัน โดยเป็นซีเวนเลลสันที่เคยรายงานไว้ว่าแม้ผลงานของโอนาน่าในช่วงที่ผ่านมาจะขาดความแน่นอน และถูกวิจารณ์หนักหน่วง แต่กลายเป็นว่า ตัวเขาคือหนึ่งในผู้เล่นปีศาจแดงที่ในแง่ของทัศนคติ และการมองโลกเชิงบวกของเขากลับส่งผลดีต่อบรรยากาศในแคมป์สโมสร และไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดที่เขาจะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ภายในทีมด้วยกันเองนิยมชมชอบ ปิดท้ายที่รายงานของไซมอนสโตนระบุถึงกลุ่มผู้ประท้วงที่เป็นแฟนบอลของปีศาจแดงในนามของเดือน 1958 ที่มีแนวคิดจะไปรวมตัวกับสโมสร FC United of Manchester ซึ่งเป็นสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2005 แน่นอนว่าประวัติศาสตร์ของสโมสรนี้จุดเริ่มต้นก็มาจากแฟนบอลแมนยูไนเต็ดบางกลุ่มก้อนเองนี่แหละครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ยูไนเต็ดถูกซื้อกิจการไปโดยตระกูลเกลเซอร์เมื่อปีดังกล่าวทำให้พวกเขารวมตัวกันและตัดสินใจไปก่อตั้งสโมสรใหม่ขึ้นมา โดยสลับชื่อหน้าหลังนิดหน่อยอีกทั้งแฟนบอลยูไนเต็ดออฟแมนเชสเตอร์เหล่านี้ยังมีปณิธานแรงกล้าในการไม่กลับไปเหยียบโอลด์แทฟฟอร์ดอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกว่าตระกูลเกลเซอร์จะออกจากสโมสรไปตามความตั้งใจของพวกเขา โดยปัจจุบันสโมสรแห่งนี้เล่นอยู่ในนอร์เทิร์นพรีเมียร์ลีกส่วนประเด็นที่กลุ่ม1958 มีแนวคิดจะไปแสดงพลังทวงสโมสรปีศาจแดงคืนจากตระกูลเกเซอร์ และจะใช้ช่องทางผ่านสโมสรอีกสโมสรที่มีรากฐานมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขของแฟนบอลปีศาจแดงเก่าเช่นกันไซมอนสโตนอ้างคำพูดของกลุ่มแฟนบอลยูไนเต็ดออฟแมนเชสเตอร์ที่กล่าวว่า 1958 เป็นฝ่ายเข้ามาหาเรา และจากการสนทนาของพวกเขายืนยันได้ว่าเป้าหมายของเราสอดคล้องกันมันชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีอนาคตถ้าตระกูลเกลเซอร์ยังกัดกินสโมสรอยู่อย่างนั้น เราเชื่อร่วมกันว่าผลประโยชน์ของแฟนบอลต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกับสโมสรฟุตบอลทุกแห่งในยุคสมัยที่บรรดาแฟนบอลต่างเชื่อว่าพวกเขาไม่มีอำนาจและก้มหน้าก้มตาต่อไปเชียร์บอลไปตามประสาแต่ 1958 คือกลุ่มที่ยืนหยัดแสดงจุดยืนต่อต้านการยึดครองของตระกูลเกลเซอร์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเราภูมิใจที่ได้ยืนเคียงข้างพวกเขาและบอกว่าเรื่องนี้มันควรพอได้แล้ว